ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมา
เบา
ถอยมาถอยมา
โอ้ยถล่มดินถล่มหมดเลยไฟดับแน่ อุ้ย ฮะ
ถนนทรุดแล้ว
ถนนทรุดแล้วเนี่ย
เออ
เยอะเลย
เยอะเลย
เสาไฟฟ้าไฟดับแน่
เออเหมือนจะตายเลยถนนทรุดแล้ว
โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ ไหน เดี๋ยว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  นะไม่เอาเหรอ
เสาไฟเสาเลยเสาไฟ
โอ้ยไปหมดเลยไปหมดเลย
รถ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 
เฮ้ยเฮ้ย
รถถอยดิ
โอ้ย
เดี๋ยวจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตึกมันไปแล้วนะตึกตำรวจน่ะ
โอ้ยรถตำรวจตายแล้วคนคนน่ะ
วะไม่ถอยวะ
เออ โอ้ย เนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยไหลหมดเลย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหรถพยาบาลเข้าไปได้ด้วย
โอ้ย
อุ้ยน้ำไหลไม่หยุดด้วย
เออ
มันจะไปเรื่อยแล้วเนี่ย
เออ
จุดนะฮะเดี๋ยวเริ่มต้น
อุ้ย
นาทีที่แนวกั้นน้ำเนี่ยแตกครับ ทีนี้พอแนวกั้นน้ำแตกมวลน้ำจากแม่น้ำป่าสักครับได้ทะลักเข้ามาไหลท่วมชุมชนบ้านท่าตะกล้วยคืออำเภอหล่มสักติดตามภาพนี้เลยครับ
โอ้ย
เนี่ยรถรถเข้ามาต้องต้องกลับกลับไปโน่นแล้วต้องห้ามเข้าแล้วเนี่ย
อุ้ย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 
เฮ้ย
นั่นนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
ว่าแล้ว
หมดเดี๋ยวตึกตึกตึกโอ้ยตึกโรงพยาบาลเป็นไงบ้างหนุ่ม
ฮะ
ตึกโรงพยาบาลนะ ลงก่อนไหม ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงวันไม่เป็นไร
เขาทำแนวกั้นเอาไว้ปรากฏว่ามันพังมัน
น้ำมันน้ำมันอ่อนเลยไหม
แล้วก็แนวกั้น
เฮ้ย
น้ำก็
บอกว่าความปลอดภัยของท่านนะครับ
ข้างในก็ได้ไหมข้างในเลย